วันนี้พบกับพวกเราเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ต่อจากเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่มีเรื่องเล่า
หลังจากที่เราอะ
เมื่อคืนไม่มีเรื่องเล่าครับ
อ๋อไม่มีเรื่องเล่านะฮะ
เรื่องเล่า
ตอนวันนี้เราจะเดินทางไปที่นี่ครับน้ำตกสองแห่งนี้
มีแต่วงเล่าครับ
อันแรกผา
เอาแห่งเดียว
ที่แรกเลยครับ
ไม้
พอครับเอาแห่งเดียวไป
ที่แรกที่แรก
ผาไม้ครับกิโลครับ
1 กิโล ครับ
number one number one
1 กิโล ต่อด้วย
น้ำตกเขียวสุวัสด์3 กิโล 3.8 กิโลครับ
3.8 นะครับ เกือบทั้งหมดนี้ก็เกือบ 5
5
5 โล
โล
กิโล
ครับ
ครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว
วันนี้เราจะไปผจญภัยในป่ากันนะครับ
นี่คือทีมงานของเรานะครับ
และทีมงาน
นี่ทีมงานแล้วครับ ทีมงานลิงถือลูกท้อนะครับ
เอาสองคนนั้นมายัง
อันนั้นก็ลิงถือลูกท้อครับถือกล่องนม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาพี่หนิงกับพี่ชัยนะครับอยู่ในป่า
เข้าไปเลยนะครับ
เราไปพบกันที่หน้าผากันต่อเลยครับ
วันนี้คงไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะไอ้ตัวปัญหา
ไปครับ
สวัสดีครับ
กลับแล้ว
ไป เองมา
วันนี้สำหรับของพวกเราคงไม่มีปัญหาเลยนะตัวปัญหา
นุ่นครับนุ่นตัวนึง
ปัญหาก็ไม่ได้มาด้วยแล้วก็กลับไปแล้วนะ
กล้ามกูนี่ขึ้นแล้ว เออลืมว่ามีดมา มาฟันกิ่งไม้ตามทาง
มีป้ายเตือนนะครับ ห้ามเข้านะครับ ห้ามเข้า
หลัง 4 โมงห้ามเข้า
4 โมงทำไมเขียนอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ
ห้ามเข้า ก่อนได้รับอนุญาตไม่เองไม่ได้เขียน
บรรยากาศนี้สุดยอดมากนะครับ ป่าดงดิบชัดๆนะครับ
ลื่นไหม
เขามาเป็นคู่ครับ
เร็วๆครับ โอ้เรามาเป็นคณะเดินทางนะครับ